สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ <coughs> สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสอนหาเงินฟรีเข้าสู่บัญชีของ Truemoneywallet นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะก็ได้รับบิลเข้ามาแล้วทุกคนนะเดี๋ยวเปิดบิลนะครับ อันนี้คือบิลนะครับที่ผมได้รับการชำระเงินเข้ามานะครับเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ดนะเวลา เก้าโมงเช้าห้าสิบหกนาทีนะครับผมนะก็ได้รับเข้ามาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับโอเค แอปนี้นะครับก็มีชื่อว่าแอป ดองบาวนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการนะครับดาวน์โหลดแอปกันนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวเรานะครับจะเปิดนะในส่วนของบิลการถอนเงินหรือหลักฐานการถอนเงินนะครับว่า บิลนั้นมันตรงกันหรือเปล่าได้รับเงินจากแอปนี้จริงหรือไม่นะครับโอเค เดี๋ยวเรานะครับจะพาทุกคนนะไป ทำการสมัครสมาชิกกันนะครับ โอเคทุกคนนะให้ทุกคนนะกดที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะก็คือมากดที่แบบนี้ทุกคนนะกดตรงนี้ก่อนนะครับอ่ากดปั๊บแล้วก็มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ให้กดคำว่าอ่านเพื่อเติมนะครับเพิ่มเติมเนาะแล้วก็นะครับให้เรากดที่คำว่าดาวน์โหลดแอปดองบาวที่นี่นะกดเข้าไปเลย นะครับระบบก็จะพาเรานะครับมายังที่ ในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดแอปของดองบาวนะครับ ตรงนี้นะครับให้เรานะก็กดคำว่าดาวน์โหลด now เลยเพราะว่าแอปดองบาวนะครับดาวน์โหลดผ่าน Play Store นะครับไม่สามารถที่จะ ดาวน์โหลดผ่านแอปของ App Store หรือ iPhone นั่นแหละเนาะไม่สามารถที่จะเล่นได้นั่นเองนะครับโอเคเนาะเมื่อเราเปิดเข้ามานะครับให้เราดาวน์โหลดก่อนนะแอปนี้นะครับผมนะเป็นแอปที่ฟรียอดนิยมเนาะในอันดับที่ห้า ของ Google Play Store นะครับก็มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่หนึ่งล้านครั้งแล้วนะครับ อายุนะครับก็สิบแปดปีขึ้นไปที่ เล่นแอปนี้ได้นั่นเองนะครับที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะ มีรีวิวประมาณ สิบเอ็ด เค หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนะครับดาวที่เขาให้ไว้นะรวมทั้งหมดแล้วก็คิดเป็น สี่จุดสาม ดาวด้วยกันเนาะเต็ม ห้า ดาวด้วยกันนะครับอ่าเรามาดูรีวิวข้างล่างกันสักนิดหนึ่งนะก็สมมติว่าอันนี้ก็บอกว่าสำหรับใครที่สมัครมาใหม่ให้กดที่ฉันแล้วหาคำว่าใส่รหัสเชิญแล้วใส่รหัสจิตอันนี้ครับอันนี้คือเป็นการแนะนำเพื่อนเนาะ ก็ยังไม่เห็นนะว่าคนที่บอกว่าได้เงินจริงเนาะแต่ว่า วิดีโอนี้ผมก็ได้รับเงินจริงๆเนาะเดี๋ยวเราเปิดแอปก่อนแล้วก็เราจะเปิดหลักฐานที่เราได้ ลองถอนเงินจากแอปนี้กันนะครับผม ในส่วนนี้ให้เรานะครับเลือกนะครับแท็กที่เราสนใจ นะครับผมก็เลือกนะที่ผมสนใจนะ โอเค แล้วก็ให้เลือกเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดโอเคไปนะ ก่อนจะกดโอเคให้เราอ่านสักนิดหนึ่งนะสรุปการใช้งานของแอปนี้ว่าใช้งานยังไงเนาะแอปดองบาวเป็นแอปสำหรับอะไรบ้างนะ ก็เป็นแอปเกี่ยวกับอ่านกิจกรรม และข้อมูลเพื่อดูว่ามีอะไรใหม่รอบตัวคุณและทุกที่ก็หมายถึงว่าประมาณว่าเป็นข่าวสารบทความนี่แหละ นะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับสิทธิแล้วก็แบนบัญชีนะ ก็คือแอปดองบาวนะสามารถที่จะแบนบัญชีนะครับของคนที่ ทำผิดกฎนั่นเองนะครับ ฉะนั้นก็ให้เรานะครับอ่านนะครับ เกี่ยวกับข้อกำหนดข้อกำหนดต่างๆให้ดีนะครับ ก่อนที่ระบบเขาจะแบนเรานั่นเองนะ ในส่วนของคำชี้แจงนโยบายความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะครับ ก็ เขาบอกว่านะเมื่อคุณใช้ฟังก์ชันบางอย่างของแอปนะคุณอาจต้องให้ข้อมูล เช่นเบอร์โทรศัพท์ของเรา อีเมล ชื่อบัญชี อ่ะเบอร์โทรศัพท์ก็เอาไว้ตอนที่เราถอนเข้าบัญชีของ Truemoneywallet อีเมลก็คือเอาไว้ตอนที่เราสมัครสมาชิก ชื่อบัญชีก็คือเป็นชื่อบัญชีของ Truemoneywallet ของเรานะครับ โอเค กดโอเคไปนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ปฏิเสธไว้ก่อนเกี่ยวกับรูปภาพเนาะ เพราะว่าถ้าเราให้ก็คือว่าแอปก็จะสามารถเข้าถึงรูปภาพของเราได้เลยนั่นเองนะครับ ที่เหลือก็มาที่เมนูคำว่าฉันตรงนี้นะ มันจะมีอยู่สามเมนู ก็คือเมนูหน้าหลักก็คือเมนูของการอ่านข่าว เมนูงานก็คือเมนูงานที่เราสามารถทำงานได้ มันจะมีงานหลายงานอยู่ในส่วนของแอปนี้นะ เป็นงานฟรีไม่มีการลงทุนนะครับผม แล้วก็มาที่เมนูฉัน เมนูฉันก็ให้เราทำการเข้าสู่ระบบก่อนเพื่อที่เราจะสมัครสมาชิกนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ช่องทางการสมัครสมาชิกมันจะมีอยู่สองช่องทางด้วยกัน ก็คือช่องทางของ Facebook กับช่องทางของ Gmail หรือ at gmail dot com นั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มี Gmail ก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบด้วยวิธีการอื่นๆ ก็คืออย่างเช่น เกี่ยวกับ at hotmail นะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้หรือเปล่า แนะนำนะครับ ถ้า at hotmail ให้เราสมัครผ่านของ Facebook ดีกว่านะ ของผมผมเชื่อมต่อกับ Facebook นะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับบัญชีของ Facebook ไป ระบบก็จะนำพาเราเข้าสู่ระบบแบบนี้นะ อันนี้คือผมสมัครสมาชิกแล้วนะ มันทำให้ผมนั้นมีคะแนนอยู่นะครับ ของเพื่อนๆก็จะยังไม่มีคะแนนนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะหาคะแนนเริ่มต้นได้จากการที่เพื่อนๆใส่รหัสเชิญตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งรหัสเชิญก็ไปหาได้จากรีวิวเมื่อกี้ใน Google Play Store หรือจะใส่รหัสของผมก็ได้นะ สาม เก้า เจ็ด สี่ สี่ แปด เก้า สอง ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเนาะ ก็ใส่ไปคุณก็จะได้รับคะแนนเข้ามาตรงนี้นะ ซึ่งคะแนนนะที่เราได้รับมาเขาก็จะประมวลเลยว่าเท่ากับกี่บาทเนาะ เหมือนตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะครับผม อ่ะ มาถึงตอนนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ บิลการถอนเงินที่ผมได้ถอนไปนั่นเองเนาะ กดคำว่าไถ่ถอนเลยนะครับ โอเค ทุกคนนะก็ตอนนี้ก็มาในส่วนของหน้าถอนเงินนั่นเอง หรืออ่าเราก็สามารถที่จะดูในส่วนของประวัติการถอนเงินได้ ก็มาที่คำว่าการแลกของฉันในส่วนของหน้าถอนเงินที่ผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประวัติการถอนเงินก็อันนี้เลยทุกคนนะ วันที่ ห้า เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา เก้าโมงห้าสิบหก นาที ตรงเป๊ะนะในส่วนของ Truemoneywallet นะครับ ที่ผมได้เปิดให้ดูเมื่อกี้เนาะ อ่านี่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทวันที่ ห้า เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา เก้าโมงห้าสิบหก นาทีนะครับ ก็ตรงเป๊ะๆนะครับผม โอเค จากนั้นก็นะก็จะมาบอกว่าการถอนเงินมีอยู่ สาม ช่องทางก็คือผ่านของ Truemoneywallet เราก็จะสามารถถอนได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทจนถึง สองพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ ส่วนของ paypal นะอ่าของ Truemoneywallet จะไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ของ paypal จะมีค่าธรรมเนียมอยู่นะครับ แล้วก็ค่าโทรศัพท์มือถือไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ก็คือเป็นการเติมเงินมือถือเอาไว้เล่นเน็ตนะครับ สำหรับการเล่นแอปนี้ก็ให้เรานะครับมาอ่านข่าวนะ อ่าอ่านข่าวตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ทำเงินได้เนอะด้วยการกดเลื่อนลงมาข้างล่างปาร์ตตรงนี้มันก็จะมีตัวจับเวลานะครับอ่ามันก็จะจับเวลาให้เรานะครับ เราก็อ่านไปนะจนกว่ามันจะหมุนจนครบหนึ่งรอบนะ มันก็จะให้ คะแนนแก่เรานั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นการหาคะแนนจากการที่เราอ่านข่าวนะครับ ต่อมานะเป็นการหาคะแนนจากการที่เราไปทำงานก็กดที่งานไป งานมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของการเก็บเหรียญของหีบสมบัตินะครับ ก็ได้รับอยู่ที่ แปดสิบ เหรียญ สามารถเก็บได้ สาม ชั่วโมงต่อ หนึ่งครั้ง แล้วก็เชิญเพื่อนก็ได้รับอยู่ที่ สามแสน เหรียญเนาะ ก็โอกาสรับสูงสุดอยู่ที่ สามแสน เหรียญ ก็คลิกที่นี่เพื่อเชิญ แล้วก็กดคัดลอกข้อความนี้ แล้วก็ส่งให้ยังเพื่อน แล้วก็สำเนากดสำเนา แล้วก็ส่งรหัสแนะนำนี้ไปให้เพื่อนใส่ให้เรานั่นเองนะครับ มาที่เมนูงานนะครับ ก็จะมีในส่วนของการเช็คอินรายวันตรงนี้นะ ซึ่งการเช็คอินรายวันก็จะรับคะแนนตามที่เขาเขียนตรงนี้เลยนะ สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ตรงนี้ แปดร้อย คืออะไรก็คือเป็นในส่วนของการดูวิดีโอ แล้วก็ได้รับเงิน เอ้ยไม่ใช่ดิได้รับคะแนนนั่นเองเนาะ แล้วก็กดดูวิดีโอกดตรงนี้เลยนะ จะได้ดูโฆษณาไปหนึ่งโฆษณา แล้วก็ได้รับคะแนนอยู่ที่ แปดร้อย คะแนนนะครับ หนึ่งชั่วโมงสามารถดูได้หนึ่งครั้งนะครับ ต่อมาก็คือเป็นการ ทำแบบทดสอบนะหรือแบบสอบถามนั่นเองนะ ก็ได้รับสูงสุดอยู่ที่ สองพัน คะแนน แล้วก็การเชิญเพื่อนที่ผมได้เล่าเมื่อกี้เนาะ อธิบายเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ การหมุนลุ้นโชคก็คือเป็นการหมุนสปินนั่นเองนะครับ ก็ได้รับสูงสุดอยู่ที่ ห้าแสน คะแนนด้วยกัน สุดท้ายนี้ก็คือ เป็นการไปดาวน์โหลดแอป แล้วก็ไปเล่นเกมนะครับ ก็ได้รับโอกาส โอกาสได้รับคะแนนสูงสุดอยู่ที่ ห้าล้านห้าแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนด้วยกันนะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดคำว่าได้รับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีนะครับในส่วนของแอปต่างๆนะที่เราสามารถที่จะเล่นได้ก็คืออย่างเช่นแอป Candy Crush Saga นะครับ ก็ เล่นจนถึงเลเวลเขาว่าติดตั้งและเปิดใช้แอป เล่นจนถึงเลเวล เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เล่นภายในระยะเวลา สิบ วันนะครับ ถ้าเราทำได้เราก็รับไปเลย สามแสนสามหมื่นหกพัน คะแนนนะครับ ตรงนี้นะ หรือจะเล่นนะครับ Mafia City ก็ได้เหมือนกัน Lord Mobile นะครับ อันนี้ก็ Farm Hero นะครับ แล้วก็ Coin Dozer แล้วก็ยังมีเยอะแยะมากมาย แล้วก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะ โอเค ประมาณนี้ทุกคนนะ ก็เมื่อเราได้คะแนนเข้ามาเราก็มาถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อที่ผมได้สอนเพื่อนๆเมื่อกี้นะครับ ว่ามีช่องทางการถอนเงินอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็แอปดองบาวยังจ่ายเงินจริงนะ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆมีรหัสแนะนำของตัวเอง คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมพูดเร็วไปหน่อยเนาะ ก็ ดึกแล้วด้วย <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอใหม่นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ